อย่ายึดติดกับแบรนด์จักรยานนะครับ แบรนด์จักรยานชุดเกียร์เยอะนะครับ ไม่ได้ช่วยให้คุณปั่นเก่งขึ้นนะครับ มันอยู่ที่ตัวคุณเองมากกว่านะครับ ว่าคุณจะพัฒนาไปถึงระดับไหนนะครับ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ในกลุ่มผมเนี่ยนะครับ เขามีจักรยานอยู่คันหนึ่งเป็นยี่ห้อ LA นะครับ เป็นล้อ 26 นิ้วนะครับผม คนนี้เนี่ยนะฮะใช้ใบจานหน้าอยู่แค่ 3 ใบ ใบหลังเนี่ยนะครับอยู่แค่ 7 ใบนะครับผมทุกวันนี้นะครับผมยังปั่นตามไม่ทันเลยนะครับ เขาปั่นความเร็วอยู่ที่ 28 29 30 31 32เผลอๆขึ้นไปแตะ 40 เลยนะครับ แล้วรถเขาเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมหนักสนิมอีกต่างหากนะครับแล้วคือเป็นรถที่แบบเก่าเลยก็ว่าได้นะครับผมแทบเป็นเศษเหล็กผมจะบอกให้เลยนะครับรถพวกนี้เนี่ยนะครับ คือที่สุดอะรถคุณสุดแล้วอะรถแพงๆเนี่ยคืออายนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าในการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับอย่าไปยึดติดกับแบรนด์นะครับอุ้ยฉันต้องปั่นยี่ห้อนี้ Specialized เอย Giant เอยอะไรเอยอย่าไปยึดตรงนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่มีแรงนะครับรถก็ไม่ไปเหมือนกันนะครับ และอย่าหวังพึ่งอะไหล่เด็ดขาดนะครับ เพราะอะไหล่เนี่ยเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้รถเนี่ยดีขึ้นมานะครับ 90%คือแรงนะครับ อีก 10%เนี่ยคือรถนะครับ